ครับก็เริ่มทำการแข่งขันใน คู่นี้นะครับ เดี่ยวหญิงนะครับโอ้เป็นรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเกิดการฝนตกนะครับต้องผู้หญิงก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะครับสำหรับ ประเภทเดี่ยวหญิง โอ้โหเมื่อกี้จุฑาทิพย์กันทธงชนะอินเดียมาแล้วก็ คีร์กิสถานก็ชนะทีมอิรักมานะครับ คีร์กิสถานเสื้อสีดำนะครับชุดสีดำนะครับเมื่อกี้ชนะอิรักมา โอ้ลูกนี้ยังโต้กลับไปเป็นโอกาสโอ้โห ถือว่าเล่นเหลี่ยมนี้ได้แต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น3-0ครับจุฑาทิพย์กันทธงหรือว่าหยกลำพูน ถ้าชนะ แมตช์นี้ก็จะเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับสำหรับ เดี่ยวหญิง สำหรับชุดสีดำคือประเทศคีร์กิสถานครับ เมื่อกี้ชนะอิรักมาแบบสูสีนะครับ2-1 เซต ทีมชาติไทยนำเป็นโอ้โห4-0คีร์กิสถานเสิร์ฟ คะแนนตามอยู่ที่0-4โอ้โหเป็น double fault นะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น5-0คีร์กิสถานเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ต โอ้ลูกหัวก็เป็น double fault อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คีร์กิสถาน0-6หยกลำพูนแก้ไขกลับมาเป็น คีร์กิสถานเป็นโอกาสเข้า ศีรษะลูกนี้คีร์กิสถานยัง ลำเลียงลูกอะไรลงโต๊ะได้อยู่นะครับลูกนี้ หยกลำพูนแปรซ้ายข้ามมาเขายังแปรซ้ายกลับคืนไปเป็นศีรษะ คีร์กิสถานโอ้โหมีลูกเหนียวถือว่าใช้ได้นะสำหรับคีร์กิสถาน ตีโต้ โอ้โหขาซ้ายปาดไปหยกยังเก็บขึ้นมาได้ คีร์กิสถานโอ้โหหรือว่าเนียนถือว่าใช้ได้ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น7-0โอ้คีร์กิสถานจะได้เสิร์ฟตามอยู่ที่0-7โอ้โหรีบเล่นลูกนี้เสิร์ฟไม่ดีนะครับลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัวเสิร์ฟข้ามไปเป็นโอกาสของ หยกลำพูน โอ้โหพื้นฐานของคีร์กิสถานก็ถือน่าจะเป็นรองหยกลำพูนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าพลิกชนะ อิรักมากลับมาเมื่อกี้นะครับสำหรับคีร์กิสถาน หยกลำพูนเสิร์ฟแต้มนำอยู่ที่8-0โอ้โหลูกนี้ ถูกโต๊ะนะครับ กีฬาเทคบอล ห้ามสัมผัสโต๊ะนะครับถ้า ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราไปถูกโต๊ะเราจะถือว่าเสียแต้มเลยนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล การเล่นต้องห้ามสัมผัสโต๊ะ ขณะที่มีการตีโต้9-0โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ เสิร์ฟครั้งที่2ดูแล้วน่าจะเป็น โอ้โหเสิร์ฟให้แต้ม คีร์กิสถานตามมาอยู่ที่1-9เสิร์ฟ โอ้ยกลำพูนนำห่างเป็น10-1ครับ โอ้ถือว่าแมตช์นี้เล่นค่อนข้างที่จะง่ายและค่อนข้างที่จะไวนะครับตอนนี้โอ้โห คีร์กิสถานเปิดไม่ขึ้นนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น11-1กลับมาอยู่ที่คีร์กิสถานจะได้เสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟลูกนี้เอ็ดบอลนะครับแต่ได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับสำหรับลูกเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟดี ยกแก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของ คีร์กิสถานลูกนี้ เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับต้องเล่นใหม่นะครับ สำหรับการตีโต้ถ้าเกิดว่า มีเกิดการเอ็ดบอลขึ้นมาจะได้เสิร์ฟครั้งที่1เสมอไปนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล คีร์กิสถานลูกนี้ใช้หัวตีโต้กลับไปหยกลำพูนลูกนี้ โอ้โชว์ให้แฟนๆเทคบอลเวียดนามโอ้โห ชนะไปในเซตที่1 12-1ครับ จุฑาทิพย์กันทธงหรือว่าหยกลำพูน ก็ ถือว่าเป็นงานไม่ยากนะเนื่องจากว่า โอ้ชื่อชั้นและดีกรีค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับจุฑาทิพย์กันทธงอดีต รองแชมป์โลกปีที่แล้วนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ สำหรับในปีนี้ถือว่า ชาติที่สมัครเข้าทำการแข่งขันในปีนี้เทคบอลชิงแชมป์โลกครั้งที่7นี้ เกือบ60ประเทศนะครับเกือบ60ประเทศครับมาอยู่ที่ โฮจิมินห์ซิตี้นะครับเวียดนามนะครับ โอ้ก็ถือว่า ยอดฝีมือนักกีฬาเทคบอลทั่วโลกมาอยู่ที่นี่นะครับ สำหรับในปีนี้ถือว่าพิเศษตรงที่ว่าเรา ทางสหพันธ์ฟรีเทคสหพันธ์เทคบอลโลก เลือกที่จะ จัดการแข่งขันในกลางแจ้งนะครับกลางแจ้งเป็น outdoor นะครับสำหรับในปีนี้ เมื่อวานเจอฝนถูกพิษฝน กระหน่ำนะครับก็วันนี้ เดี่ยวหญิงต้องเป็นเล่นแบบน็อกเอาท์นะครับไม่ใช่แบ่งสายนะครับ เซตที่2เริ่ม คีร์กิสถานเสิร์ฟ คะแนนอยู่ที่ 0-0 ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีลูกที่2เสิร์ฟหัวกลับมาเป็นโอกาสของหยกลำพูนใช้ หัว ลงโต๊ะของคีร์กิสถานทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 1-0 คีร์กิสถานเสิร์ฟ หยกลำพูน โอ้โหลูกนี้เท้าขวา โหยืนเสิร์ฟข้างโต๊ะนะครับเป็นแต้มนำเป็น2-0คีร์กิสถานเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เปิดไม่ขึ้นครับ หยกลำพูน โอ้คีร์กิสถานตามมาอยู่ที่1-2แต้มสุดท้ายของชุดนี้ของคีร์กิสถาน ครั้งที่1เสิร์ฟออกครั้งที่2ต้องแก้ไขกลับมาเป็นด้วยลูกหัวนะครับ หยกลำพูนลูกนี้ลากเข้าขาซ้ายแต่ว่าใช้ลูก หยอดนะครับทำลายจังหวะการเปิดได้เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น3-1เราจะทำการแข่งขันจนถึงวันที่8เป็นวันสุดท้ายตามโปรแกรมนะครับ หยกลำพูนได้แต้มตอนนี้แต้มนำอยู่ที่4-1เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะเซตที่1เรา ชนะไปก่อนนะครับเป็นการแข่งขันรอบ16คนสุดท้าย ในประเภท เดี่ยวหญิงนะครับ ถ้าชนะก็เข้าสู่รอบ8ทีมสุด8คนสุดท้ายต่อไปนะครับสำหรับ จุฑาทิพย์กันทธง เสิร์ฟครั้งที่2ของแต้มนี้คะแนนนำอยู่ที่4-2หยกลำพูนเสิร์ฟไปที่เท้าซ้ายแก้ไขกลับมาเป็นลูกศีรษะ หยกลำพูนใช้ศีรษะดูว่าคีร์กิสถานจะแก้โอ้ยังแก้ไขกลับมาได้ครับตอนนี้หยกลำพูนแปรซ้าย โอ้ ทำลายจังหวะการเปิดได้สำหรับลูกหยอดเท้าซ้ายของหยกลำพูนนะครับก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นคนจังหวัดไหนนะครับสำหรับหยกลำพูนนะครับ นักกีฬาร่างเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะครับ อดีต แชมป์โลกเดี่ยวหญิงนะครับแล้วก็ เป็นแชมป์โลกประเภทคู่หญิงในปีที่แล้วนะครับสำหรับจุฑาทิพย์กันทธงหรือว่าหยกลำพูนนะครับ ตามมาอยู่ที่นำอยู่6-2ลูกนี้เท้าซ้ายไปโอ้ยังแก้ไขโอ้โห แก้ไขไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับนำอยู่ที่7-2คีร์กิสถานเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตลูกที่2ต้องแก้ไขกลับมาด้วยลูกเข่าเป็นโอกาสของหยกลำพูนและลูกอะไรครับลูกนี้ โอ้ใช้หัวแต่ว่า ถูกเน็ตนะครับแล้วก็ไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของคีร์กิสถานตามมาอยู่ที่3-7ลูกนี้เสิร์ฟออก ข้างโต๊ะ แก้ไขลูกที่2จุฑาทิพย์กันทนลากเข้าด้านขวาของโต๊ะใช้เท้าขวา โอ้เป็นแต้มขึ้นนำเป็น8-3เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับเซตที่1เราชนะไปก่อนนะครับ สำหรับกีฬาเทคบอลทำการแข่งขันทั้งหมด เซตที่ 1 และเซตที่ 2 12 คะแนนนะครับและ เซตที่ 3 ก็ 12 คะแนนเหมือนกันแต่ว่าเซตที่ 3 ถ้าคะแนนอยู่ที่ 11 เท่ากันจะเป็นการแข่งขันแบบดิวคู่นะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ คะแนนตอนนี้ทีมชาติไทยนำอยู่ที่ 8-4 โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟลงปลายโต๊ะเป็นลูก eight ball นะครับต้องเสิร์ฟใหม่ในลูกที่ 1 นะครับ โอ้โหลูกนี้โอ้โหผู้ตัดสินให้แต้ม ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 9-4 นะครับ วันนี้น่าจะลงเล่นในรอบ 8 ทีมในคืนนี้เลยนะครับสำหรับจุฑาทิพย์กันทธง พยายาม เล่นให้เร็วแล้วก็จบเกมให้ไวนะครับเพราะจะต้องแข่งอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับจุฑาทิพย์กันทธงลูกนี้เสิร์ฟถูกเน็ต ต้องเสิร์ฟใหม่นะครับ เสิร์ฟครั้งที่ 2นำอยู่ที่ 10-4 ลงโต๊ะไปคีร์กีซสถานแก้ไขด้วยลูกหัวไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำไป 11-4 โอ้แต้มสุดท้ายดูว่าสุรทิพย์ลูกนี้ส่งเข่าไปให้คีร์กีซสถานเล่น แก้ไขไม่ลงโต๊ะโอ้จบการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยชนะไป 12-4 สรุปผลการแข่งขัน รอบ 16 คนสุดท้าย เดี่ยวหญิง ทีมชาติไทยชนะคีร์กีซสถานไป 2-0 เซต ก็อีกสักครู่ก็จะ ทำการแข่งขันในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับสำหรับ จุฑาทิพย์กันทธงนะครับ สำหรับแมตช์นี้เราก็จะ จบการไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามี คู่ต่อไปเราก็จะทำการไลฟ์ให้กับ FC ได้ชมทางเพจของสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยต่อไปครับสวัสดีครับ